มณฑลไอ้
ครับ
ไอ้ รอบกรุงเทพก็มีนนทบุรีปทุมอยุธยาสมุทรปราการมหาชัยอะไรต่างๆนะครับนี่คือเป็นแหล่งที่พักยาแต่ของเราเป็นแหล่ง
ครับ อ่า
จำหน่ายยา
ครับ
ในกรุงเทพ
ถ้าเป็นแหล่งที่บอกว่าเป็นแหล่งที่รุนแรงที่สุดที่เราต้องเฝ้าระวังตรงนี้เราต้องกดดันเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ก็กดดันเนี่ยเราต้องกดดันนี่คือการกดดัน
ครับ
เราไม่ใช่กดดันเรื่องปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยนะเรามีมาตรการอีกหลายมาตรการอย่างเช่นให้ความรู้ขอความร่วมมือในในในฐานะเป็นพลังแผ่นดิน
ครับ
นะครับอย่างที่เราเคยทำไปแล้วก็เอาเจ้าของสถานบริการมาประชุมกันขอความร่วมมือเจ้าของบ้านเช่าและเดือนหน้าเนี่ยก็จะเอาครูละ
ครับ
จากครูแล้วก็เป็นผู้นำชุมชนต่อไปแท็กซี่จักรยานยนต์อะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เป็นหูเป็นตาให้ตำรวจได้เราก็จะทำดังนั้นมันเรามีหลายมาตรการในการแก้ปัญหา
ครับ
แต่ก็ต้องบอก ทางสื่อมวลชนว่าการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่อยู่หน้าที่ตำรวจคนเดียวตำรวจเนี่ยเป็น factor สุดท้ายในการแก้ปัญหายาเสพติดจริงๆแล้วมันต้องหลายหน่วยงานปัญหาของ ครอบครัว ครู กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ต้องมาร่วมกัน
ครับ
ไม่ใช่ปล่อยหน้าที่ตำรวจอะไรก็ตำรวจตำรวจตำรวจมีหน้าที่อื่นเยอะแยะนะครับแต่ว่าเราไม่ทิ้งปัญหายาเสพติดเป็นนโยบายเราต้องทำ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่ามาฝากความหวังกับตำรวจ ตำรวจทำอยู่แล้วนะครับทุกคนต้องช่วยกันต้องเป็นพลังแผ่นดิน
ประสานงานกับภูธรที่อยู่รอบๆกรุงเทพยังไงดีครับเพราะว่าภูธรเนี่ยเหมือนจุดพักยาแต่ที่นี่เหมือนตลาด
อ๋อประสานอยู่ครับ ก็ประสาน ก็ประสานเรามีการขยายผลมีขยายเครือข่ายจะจับนี่ไปขยายถึงไหนก็ประสานกัน
ครับ
นะครับเราไม่ใช่เรื่องต่างจังหวัดอย่างเดียวปชปสปปสเราร่วมมือทำงานหมด
ร่วมมือกัน
นี่วันนี้ปปสก็มาร่วมกับเรา
ครับ
มีการตั้งเป้าไหมครับและระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คิดว่าทำให้ยาเสพติดลดน้อยลงแพร่ระบาดน้อยลงในกรุงเทพมหานคร
คือ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่เพราะยาเสพติดมันเยอะแต่เราก็ทำไงก็ได้ให้มันน้อยลง ขณะนี้ผู้ติดยาเนี่ยสำรวจกันทั่วประเทศอย่างร้อยล้านคนนะเป็นล้านคนใช้ยาวันละหนึ่งเม็ดก็ใช้ยาวันหนึ่งล้านบาทเผาผลาญเงินไปเท่าไหร่งั้นถ้าเราไม่ร่วมมือก็เจ๊งแล้วบ้านเมือง
ก็ ก็เยอะนะครับครับนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าวิธีการตรวจค้นของชุดของท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังข์ประไพที่มาปล่อยแถวตรงนี้ทำอย่างไรบ้างเชิญครับ
ครับตอนนี้คือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับกำลังระดมที่จะไปตรวจค้นยาเสพติดในชุมชนบริเวณของพื้นที่บกนหนึ่งและบกนสองนะครับลองมาคุยกันนะครับว่าจะไปตรวจค้นชุมชนยาเสพติดในพื้นที่ไหนบ้างครับ ตอนนี้คือนำกำลังไปตรวจค้นที่ไหนบ้างครับ
เอ่อในเขต ในเขตสนบางซื่อนะครับ
ครับ
ก็มีอยู่หลายชุมชนที่มีมีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอยู่นะครับ
ครับ
แต่ใน ที่ที่เราไปวันนี้เป็นซอยยามระสิบสิบสองสิบสี่สามซอยนี้ ก็ มีกลุ่มผู้ค้า ยาเสพติดที่ จะเรียกว่าอหังการก็พอใช้ได้นะครับคือคือว่า
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข็ดหลาบไม่ได้ยำเกรงครับก็มีวิธีการแม้เราจับความจับกุมมาหลายครั้ง
ครับ
นะครับเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเราก็เข้ากวาดล้างกันใหญ่ๆเนี่ยก็ครั้งหนึ่งประมาณเดือนละครั้งแต่ย่อยๆเนี่ยสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งสองครั้งประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เดือนที่แล้วมีการยึดยึดทรัพย์ได้โดยซ้ำไปนะครับ
คือในชุมชนเดิมๆที่เราไปตรวจค้นอยู่บ่อยครั้งพอไปตรวจค้นอีกก็ยังมีอีก
ครับ ก็มีอีกครับก็มีตัวตายตัวแทนครับไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ประกันตัวออกมาเดี๋ยวมันก็เรื่องเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้อง เอ่อเอ่อ มันเป็นรายรายได้ของเขา
ครับ
ที่มันเป็นรายได้ที่เอาคงมันมากอ่ะมันหอมหวนก็ไม่ยอมเลิกกัน คนนี้ถูกจับก็ ลูกชายลูกเขยลูกสะใภ้อะไรหมุนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
วนออกไปคนที่เหลือก็ออกมาขายคนที่ติดคุกก็ว่ากันไปอยู่ระหว่างสู้คดีระหว่างดำเนินคดีก็พฤติกรรมก็ยังอยู่อย่างเงี้ยไม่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 หมดนะครับเราก็พยายามเต็มที่
ครับ การระดมกำลังแบบนี้เราต้องระมัดระวังตัวยังไงบ้างของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนร้ายเขาก็มีวิธีการในการป้องกันตัว ครับ
อย่างเช่นอย่างเช่นชุมซอยชุมชนซอยเนี้ยถ้าตำรวจเข้าห้าคนสิบคนเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
โหฮาป่าใช้เหมือนเหมือนกับม็อบอะเหมือนกับเอาฝูงชนมามาบีบบังคับตำรวจทำให้ตำรวจทำงานได้ยากลำบากพูดเหมือนเหมือนเราทะเลาะกับใครในที่สาธารณะ
ครับ
ตำรวจจะดูเสียเปรียบเขาร้องเอะอะโวยวายว่าตำรวจกลั่นแกล้งเขาอะไรเขามันก็ยากมันจำเป็นต้องอย่างชุมชนที่มีปัญหาเองก็ต้องจำเป็นต้องใช้กองกำลังขี่ช้างจับตั๊กแตนพอสมควรเพื่อ
ครับ
เพื่อกดดันเพื่อ ผลในทางจิตวิทยาในการดำเนินการนะครับ
ครับ ครับตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วร่วมกับตำรวจบกนหนึ่งและก็บกนสองมาตรวจค้นยาเสพติดในชุมชนอินซอยอินธรรมระสิบสี่นะครับและภายในบ้านหลังนี้แหละครับก็เจ้าหน้าที่ใช้สุนัขตำรวจนะฮะในการตรวจดมหายาเสพติด และที่พี่น่าพิรุธนะครับเข้ามาในบ้านหลังนี้มีการเปิดพัดลมอยู่ปกตินะครับแต่ว่าไม่มีคนอยู่บ้านเลยครับ
ไหน
อ๋ออยู่ซอยสิบห้า
ซอยสิบห้ามาที่นี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยมากครับ
มาทำอะไรอยู่
อ๋อมาเสพกัญชา
มาเสพกัญชา วิธีการเสพกัญชาเขาเขาเขาเสียยังไงได้ยังไง คือ
ผมก็ได้เขาเรียกเข้ามาผมก็เข้ามา
เหรอแล้วเราต้องเสียเงินให้เพื่อนเท่าไหร่
อืมบางทีก็ไม่ได้เสีย
บางทีไม่เสียแล้วกัญชาเพื่อนไปเอามาจากไหนอะฮะ
เขาไปซื้อใหม่อีกทีแต่แต่
เห็นมันเป็นห่อๆเมื่อกี้
ผมเห็นใส่บ้องไหมผม
ใส่บ้องใช่ไหมอืมแล้วเราเคยเสียเงินให้เพื่อนไหม
เคย
เท่าไหร่ฮะ
เสียมาร้อยสองร้อย
ร้อยหนึ่งแลกกับการสูบสูบกัญชาครั้งหนึ่ง
ก็สูบหลายที
ร้อยหนึ่งกี่ทีนะ
หลายที
หลายทีเหมือนกันนะแล้วแล้วเพื่อนก็ไปหาเอาหนึ่งร้อยเนี่ยไปซื้อมาจากที่อื่นอีกที
ครับ
ทำไมถึงคิดเสพกัญชาฮะ
ก็คิด อยากลอง
มีปัญหา อะไรหรือเปล่า
อยากลอง
อยากลอง มาเจอเพื่อนกลุ่มนี้แล้วเพื่อนกลุ่มนี้ชวนมาลองเหรอ
ครับ
แล้วเพื่อนชวนนานไหมกว่าจะได้เรามาลองเขา
ก็นาน
ลองครั้งแรกรู้สึกไงอะเมามึนอะไรยังไงไหม
เมามึน
ติดไหมติดใจไหม
ก็ติดใจบ้าง
บ้างแล้วเคยเสพอะไรบ้างยาไอซ์เคยไหม
กัญชาอย่างเดียว
กัญชาอย่างเดียวอ๋อเสพเพื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกว่ามันอารมณ์ดี
ถูกจับครั้งฮะมีอารมณ์
มีอารมณ์ดีครับ
อารมณ์ดีคือไม่ใช่มีอารมณ์ทางเพศไม่ไม่ใช่มีอารมณ์อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
เหรอแล้วตอนนี้ถูกจับแล้วนะ จะบอกกับเพื่อนที่มาร่วมเสพกับวงนี้ขนาดไหนยังไงดี
คือ
อืม
คือไง
เพื่อนที่มาร่วมเสพกับกลุ่มนี้ด้วยมีกี่คนนะ
อ๋อมีอยู่สามคน
สามคนบอกเพื่อนยังไงดีว่า ให้มาเสพต่อหรือหยุดเสพ
หยุดเสพ
อืมนี่พ่อแม่รู้ทำไงเนี่ย
เสียใจ
เหรอเราคิดถึงแม่ป่ะเนี่ย
คิดถึงครับ
บอกแม่ยังไงเนี่ย
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ได้บอก เราจะเริ่มต้นบอกแม่ยังไง
ผมยังไม่รู้เลย
แม่ยังไม่รู้ใช่ไหมถ้ารู้ถ้าเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดติดต่อแม่ได้จะบอกไงดี ฮะ
ก็บอกเขาตรงๆ
ฮะ
บอกเขาตรง
บอกตรงๆเลยว่าถูกจับแล้ว
ๆว่าครับ
โทรบอกโทรบอกแม่เลยไหมโทรศัพท์พี่ เอาปะ เอาปะ
ครับ
เอาไหมโทรไหม
ยังไม่โทร
ลองไหมโทรไหม
เขายังทำงานอยู่
เขายังทำงานอยู่บอกแม่บอกถูกตำรวจจับแล้วได้ไหม
บอกได้
ฮะอ่ะบอกไหม เปิดไหมบอกเบอร์ดิ
ศูนย์แปดห้า หนึ่งหกแปดเจ็ด
อืม อะไรนะ
หนึ่งหกแปดเจ็ด สามห้าหนึ่ง
ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้ฝนตกเมื่อวันร้อนที่สุดครับกายแดด
เราคุยกับแม่เนาะ
ให้เมฆไปบัง
บอกแม่ทำไงดี คิดผิดแล้ว
ตรงนี้เป็นพนักงานบริษัทใช่ไหม บริษัทต้น
ฮัลโหล
เดี๋ยวแม่ แม่ถือจับเด้อ นี่บ่ถือจับเด้อ ถือจับเด้อ
ม่วงไอ้เสื้อเขียวอ่อน
ถือจับ เออแค่นี้แหละรู้ไหมแม่
บอก
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชน
แม่ถูกจับ
แล้วแม่ผมถูกจับ
มากมายก็ไปรวม
ถูกตำรวจจับ
แถลงพรุ่งนี้ทีเดียว
แม่รู้ปะ
เดี๋ยว
แม่
ซอยสิบสี่ ซอยสิบสี่
เออ พี่บอกอีบัตรมา
ฮะ ฮะ
แม่ยังไม่โดน
พี่บอกอีบัตร
แม่ยังไม่เข้าใจมั้งแม่แม่ถูกจับ
รู้แล้วครับ
แม่รู้ยังครับว่าลูกถูกจับฮัลโหล ฮัลโหลแม่
โหค่ะ
รู้ยังครับว่าลูกชายถูกจับแล้ว
ค่ะ
เอ่อถ้าเนี่ยเนี่ยทำไงดีครับจะช่วยลูกชายยังไงดีเอ่ย
เป็นอะไรคะ
ถูกจับอะครับข้อหาเสพกัญชา
อ๋อ
จะทำไงดีครับเนี่ย
ก็ ไม่รู้จะทำไงอ่ะเพราะว่าโดนประจำ
อ๋อโดนจับประจำเหรอ อ่า
ค่ะก็ต้องส่งเขาไปไอ้นั่นแหละ
ถูก
เพราะว่าช่วยเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าช่วยเขามาออกมาแล้วเขาก็ติดเหมือนเดิม
อืมอืมเขาบอกมาแล้วติดเหมือนเดิมทำไงดีบอกแม่ยังไงดี
ทำใจละ
แล้วแต่แม่ครับ
เขาบอกแล้วแต่แม่ครับ แล้วแล้วตอนนี้ไม่ช่วยถูกจับกี่ครั้งแล้วครับแม่ฮะ ถูกจับกี่ครั้งแล้วครับพอรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ลูกชายถูกจับกี่ครั้งแล้วครับ
เขาก็ สองครั้งหรือสามครั้งเลยค่ะ
อืมเคยบอกไหมฮะว่าลูกชายอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเลย
ค่ะ ก็เคยบอกอะเคยบอกแล้วค่ะเคยบอกแล้วเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ไม่ฟัง
ครับ
บอกว่าถ้าเป็นมาอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะ
อืม
ก็พูดกับเขาอะค่ะ
ครับ
ว่าไม่ช่วยแล้วเพราะว่าไม่ไม่มีตังค์ที่จะช่วยแล้ว
ไม่มีตังค์ที่จะช่วยแล้วใช่ไหม อืมแล้วถ้า
ค่ะเพราะว่าบอกเขาแล้ว ว่าถ้าเนี่ยพูดอะไรก็ไม่ฟังเนี่ยก็ถ้า
อืม
ถูกจับมาก็ ปล่อยให้เขาดำเนินไปตามกฎหมาย
อืมฮึ
บอกเขาแล้วว่าไม่ใช่ไม่บอก
อืม
และเนี่ยกี่ครั้งกี่หนและเนี่ยทำงานงอกงอกงอกเนี่ยจะต้องไป ไปทั้งทั้งที่เขาเนี่ย ไม่เคยที่จะสงสารเลยอะค่ะก็เลยไม่รู้ไม่มีตังค์ที่จะช่วยเลยค่ะ
ครับเขาดื้อเหรอลูกชายคนเนี้ย
ค่ะ ก็ เขาก็ ก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงเขาอะค่ะ
ทำไมครับ
ว่าพ่อพ่อเขามาเขาก็อยู่บ้านนอก
ครับอันนี้คือจะแก้จะ
พ่อลงมาทำงานที่กรุงเทพ
ครับจะแก้ปัญหาลูกชายคนนี้ยังไงดีครับ
ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงแล้วค่ะ
ครับ อ่าอ่ะลูกลูกชายชื่ออะไรนะ
ก็ จะหาเหมือนกันหมดปัญญาเหมือนกันเลย
ต้นครับต้น ต้นอ่ะ
เพราะว่า หมดปัญญาจริงๆนะคะคุณตำรวจไม่รู้จะแก้ปัญหากับเขายังไงดี
ครับ อืม ครับแล้วต้นบอกแม่ไงดีฮะเดี๋ยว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 แม่ฟังต้นพูดบ้างฮะต้นบอกแม่ไงดีฮะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็โดนจับติดคุกนะ
ก็ก็เคยบอก
ต้นจะบอกแม่ไงดี
เคยบอกบอกเขาแล้วค่ะ
อืม
บอกว่าถ้า
แม่ แม่ไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอครับ
มาอย่างเงี้ยแม่ไม่ช่วยอีกแล้วนะ
อืม อืม แม่ไม่ช่วยเขาเหรอฮะตอนนี้ช่วยเขาอีกครั้งดีกว่ามั้งครับเขากลับใจไหมถ้าเกิดแม่ช่วย พูดพูดกับแม่เนี่ย
ไม่มีตังค์นะคะคุณตำรวจ
ครับ
ไม่ขอโทษแม่เหรอ
แม่ช่วยผมหน่อยผมขอโทษ
พูดกับแม่ดีๆดีกว่ามั้ง ฮะ แม่แม่ช่วยหน่อยผมขอโทษอย่างเงี้ยดีดีกว่าไหมค่อยๆพูดกับแม่ดีๆ
ช่วยผมหน่อยแม่ผมขอโทษแม่
ช่วยแล้วเบ็ดต้น
อืม
เหรอ
ฮะ
ครับ
เออจะเป็นอย่างนี้อย่างเนี่ยค่ะ
โอ้ข่อยเขามาเขาบอกว่าข่อยให้ข่อยลบ ข่อยก็ลบ
ฮะ
หนูไม่รู้ว่าป
เออ
ไม่รู้เออปปสกับนี่จะนี่เขาเลยบอกจะลงเขาเลยบอกให้ผมมาหลบ
ฮะ
เขาเลยบอกให้ผมมาหลบ
ฮะ
เขาให้บอกให้ผมมาหลบผมเข้ามาน่ะเออผมไม่รู้ว่านี่จะลงปปสเขาเลยบอกให้ผมหลบหลังบ้าน
ผู้ใด
ฮะ
เอาใดแบบ ผู้ใด
อืม ไอเบียร์
เออแล้วไปได้ไหมไปเนี่ยเองยักเสพ
เออเสพกัญชา
เออ
กัญชา
เออ มันซ่าเหรอมึงมีเงินซอยแล้ว ไม่ใส่กูเห็นยังไงกูมีเงินซอยมึงดอก
ไม่ช่วยมาหาผมหน่อยดิ
บอ มันใดเนี่ยมันโดนแล้วมันดันไง
ต้น
ฮะ
ต้น
โอ้ยกูมีซอยจากตัวเอ้ยกูก็ยังบอกแล้วว่าถ้าเองจัดดีกันตามใจเด้อเพราะว่าเขาบอกกันแล้ว
ก็ก็มาหาหนูหน่อยไม่ได้อะ
ฮะ
หาหนูหน่อยดิ
ฮะ
มาหาหนูหน่อยดิ
นี่ยังบอก
มาหาผมหน่อยดิ
มึงบอกอีหยังบอกกูไม่ได้ยินดอก
มาหาผมหน่อย
ฮะ
แม่มาหาผมหน่อย
ไปหาบ่ได้ดอก เรียนงานกูบอกมึงแล้วไปหาบ่ได้ดอกงานกูยงกูตายเนี่ยกูก็บอกมึงแล้วเมื่อเราบ่บอก
ครับ
เออเขาจะต้องมึงไปใช้ก็ต้องไปซะ แต่มึงกูจะไปเยี่ยมมึงทีหลังดอก
ครับ
โอเคแม่ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไงจะพยายามติดต่อไปนะครับแม่ครับครับนี่แหละครับชุมชนแห่งนี้ที่ตำรวจพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับคุณณัฐพลเข้ามาลุยกันค่อนข้างแหลกลานเลยทีเดียวนะครับสามารถจับกุมและยึดของกลางได้บ้างครับ
ครับอืม ครับ ครับ ก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจค้นนะก็มี มีสายเข้ามาดูก่อน แต่ว่าพอดีว่าทางคนร้ายคนที่นักค้ายาไหวตัวทันหลบหนีไป
ครับ อืม
เพราะในบ้านแต่ละหลังคือยังเปิดไฟเปิดแอร์อยู่เลยนะครับ
อ่าชุดที่ผมไปนะครับที่ตามตำรวจชุดนี้เข้าไปนะปรากฏว่า
ครับ ครับ
เจอผู้ต้องหาคนหนึ่งครับ
ครับ
แทบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเป็นวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีเอง
อืม ครับ
มาเสพกัญชามั่วสุมกับเพื่อนส่วนเพื่อนเนี่ยมุดป่าบอนครับเข้าไปหลบหนีต้องการจับกุมของตำรวจไปได้ครับคุณณัฐพล
ครับ อืม ครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ทำงานลำบากนะครับ เพราะว่าของกลางที่
อืม
ที่ผู้ต้องหาเขามีอยู่ เขาขว้างลงในป่าพงหญ้าเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กำลังเข้าไปค้นหาในพงหญ้า
อืมครับ
แต่ว่าไปเจอแค่อุปกรณ์การเสพ แล้วก็ยาเสพติดนิด ๆ หน่อยๆครับ
ครับอ่านี่คุณรัฐพลครับลองดูนะฮะนี่เจ้าอะไรนะชอปเปอร์นะครับ
ครับ ครับอืม
ชอปเปอร์นะครับเป็นอ่าช่วยช่วยหันมาทางนี้เนี่ย สุนัขที่ดมยาเสพติดนะครับก็เรียกว่าเจ้าชอปเปอร์เนี่ยฮะเป็นเป็นเป็นอีก
ครับ
ชุดหนึ่งนะฮะที่เข้าไปทำการตรวจสอบ
ครับครับครับ
แล้วเจออะไรบ้างไหมครับ
เอ่อผมพบอุปกรณ์สำสำหรับการเสพครับผม
ครับ
นี่ชอปเปอร์เจอเองเลยหรือว่าเราเจอฮะ
อ่าช่วยเราเจอเพราะอยู่ในถังขยะ
ครับแต่ชอปเปอร์นี่ไป
ครับ
ครับ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยค้นอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับ
ครับนะฮะ
ช่วงนี้ชอปเปอร์ทำงานหนักไหม
ก็หนักหน่อยครับตามนโยบาย
ภารกิจเยอะ ครับ
ครับ
นะฮะตามนโยบายรัฐบาล
ครับเคยสร้างผลงานเด่นๆสุดๆนี่คืออะไรบ้างครับ
ก็ก็ยังยังยังไม่เจอเท่าไหร่ครับเพราะเพิ่งเริ่มฝึกมาใหม่ชุดนี้ครับ
เพิ่งเริ่มฝึกขึ้นมาใหม่นะอันนี้ยังยังหนุ่มๆอยู่เลยนะฮะสุนัขหนุ่มๆนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับครับ
ถ้าหากว่าชอปเปอร์ไปเจอยาเสพติดหรือว่าเจอสิ่งผิดกฎหมายเขาจะแสดงอาการยังไง
อ่าตะกุยคุยหาหาแสดงออกซึ่งคือปฏิกิริยาว่าตรงนี้ใช่
ครับ
นะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยโรงพักระวังภัยก็มาช่วยกันระวังภัยเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะครับหลายคนหลายมือร่วมมือกันครับคุณณัฐพลครับวันนี้ครับโรงพักระวังภัยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ